วันนี้พามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคัน เป็น Nissan Navara Calibre รถคันนี้นะ ถ้าลูกค้าเครดิตดี จัดได้เต็มเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์บางคนเหลือเงินกลับบ้านด้วย 20,000 30,000 แล้วแต่เราจะจัด คือคันนี้จัดได้ล้นเลย ไฟแนนซ์ยิ่งกว่าเต็มอีกนะ จัดได้ยิ่งกว่าเต็มอีก เหลือเงินกลับบ้านใช้แน่นอนสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี แล้วแม็กก็สวยๆแบบนี้ มีบันไดข้างมาให้ด้วย ขึ้นลงสะดวก ถ้าเกิดน้ำท่วมประเทศไทยนี่ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ คันนี้ก็ลุยได้พอสมควรเลย มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะ ด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยโครเมียม เงาวับทั้งคันนะฮะ ไร้รอยขีดข่วน จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพด้วยนะครับเนี่ยแผ่นเพจจากโรงงานยังอยู่ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ สามารถเล่นมัลติมีเดียได้ครบครัน เบาะภายในก็สะอาดด้านหลังก็เป็น cab ตัวนี้เป็น open cab นะฮะ cab เปิดได้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็มีหลังคาแครี่บอยมาให้นะฮะ กันแดดกันฝนได้ เรียกว่าคุ้มค่ากันเลย สายช่างสายขนส่งเนี่ย ก็ซื้อไปใช้ได้ ซื้อได้ทุกอาชีพนะฮะ จัดเต็มฟรีดาวน์ เรือนไมล์ก็เรือนไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะฮะ ฝากระโปรงหน้าก็สวยๆ แท้จากโรงงานนะฮะ ป้ายสติกเกอร์มอกยังอยู่เลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อความทิ้งไว้ได้ หรือถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ ขอบคุณมากครับ